สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ในเซิร์ฟ Bunny Town นะวันนี้ผมจะมาใช้โปรช่วยฟาร์มให้ดูนะครับเซิร์ฟนี้ก็ลด delay เรียบร้อยแล้วนะครับก็ใครที่ซื้อโปรแกรมไปนะครับก็จะมีเมนูหนึ่งเมนูอย่างนี้นะแต่ในอนาคตเนี่ยคือผมจะเพิ่มเมนูให้นะครับจะมีเลี้ยงสัตว์นะแล้วก็จะมีตกปลาด้วยนะครับไหนวะเนี่ยตกปลานะครับแล้วก็จะมีเลี้ยงปลูกแครอทตามงานนะครับที่เป็นงานแบบ manual นะรอเวลาอะไรอย่างนี้นะครับตอนนี้มาดูหนึ่งเมนูก่อนหนึ่งเมนูเนี่ยมีเป็นเมนู process นะครับแต่จริงๆ process มันไวอยู่แล้วแหละมันแค่1วิอะไรเงี้ยแต่คือถ้าใช้ก็เหลือ 0.5 ต่อ process รอบหนึ่งอะไรเงี้ยมันก็ไวกว่าเท่าหนึ่งนะครับอ่ะผมให้ดูนะขั้นแรกนะครับเรามาที่งานฟาร์มนะเราเปิดโปรแกรมเลยมาเปิดโปรแกรมเสร็จนะครับเรากด install ได้เลยแต่ว่าอันเนี้ยคือผมวันแต่ในคลิปเนี้ยคือผมไม่ได้จะ process ดูนะมันง่ายๆอ่ะผมก็นี่นะครับกด enable bring object ตัวนี้เลยจบเลยนะ ดูดิ แป๊บเดียว ถึง1 นาทีปะไม่น่าถึงนะเซิร์ฟนี้นะครับเพิ่งเปิดใหม่นะก็คือถ้าเกิดแบบเข้าใหม่เงี้ยเดี๋ยวนึงผมปิดโปรแกรมก่อนก็คือเข้าใหม่นะครับมันจะวิ่งชนงานนะมันจะไม่มีงานด้วยนะครับแต่ผมลด delay ด้วยนะครับก็คือแป๊บเดียวเสร็จอะตรงนี้เป็นจุดเบิกรถนะครับแล้วก็ตรงนี้เหมือนเป็นเมนูใหม่หรือว่าฟังก์ชันใหม่มั้งกด E เนี่ยคือเนี่ยจะมีให้เราเก็บฟรีนะเราแค่มากดที่มันก็มี item ให้แล้วนะครับอันเนี้ย1ชิ้นต่อ2นาทีนะ40ชิ้นก็เอาไปคูณนะครับเดี๋ยวผมไปฟาร์มงานอื่นให้ดูนะ นะครับมาด้วยความแบบว่องไวนะถ้ามาถึงงานใหม่แล้วกด blink ก็เหมือนเดิมครับอยู่เฉยๆ ไม่ถึง1นาทีแป๊บเดียวมากอ่ะผมพูดไม่ทันจบว่าของครบไปเนี่ย นะประมาณนี้นะคือแบบโคตรชิลงานทั่วเมืองคือเป็นอย่างนี้หมดชิลมากนะครับใครก็แบบมาลองดูได้นะ ตอนนี้มาอยู่ที่เหมืองนะครับเหมืองเนี่ย200อัน ผมเพิ่งมาถึงเมื่อกี้เลยนะดูดิ แป๊บเดียวเต็มละรอบนึง ยืนเฉยๆนะครับไม่ถึง1นาทีเนี่ยแป๊บเดียวรอบเมืองคือแบบมันโคตรไวอ่ะไวมาก อ่ะผมเสร็จผมไปโพสให้ดูนะ ผมมาจุดพอนะครับผมก็ปรับเป็น fast นะ ผมก็กด e process เห็นไหมมันก็ไวปกติอ่ะเห็นไหม เนี่ยมันก็ยืนชิวๆอ่ะแป๊บเดียวอ่ะงานมันมีอยู่แค่นี้นะในอนาคตคือผมจะอัปเดตเลี้ยงสัตว์ถ้ามาทำได้นะแล้วก็ตกปลานะครับแล้วก็มีปลูกแครอทแต่ผมใช้ก็แหละปลูกแครอทกับเลี้ยงสัตว์เนี่ยมันเป็นงานเดียวกันนะเขาแค่เปลี่ยนชื่อเป็น object อะไรเงี้ยง่ายๆนะครับใครที่จะมาเล่นก็ผมว่าของขึ้นไวอยู่นะฟาร์มเงินน่าจะรวยนะเซิร์ฟเพิ่งเปิดด้วยนะครับเซิร์ฟนี้เปิดวันที่3 เดือน5ก็คือเดือนนี้วันนี้ผมอัดวันที่5นะแบบตอนเช้าที่5เงี้ยเพิ่งเปิดได้2วันนะ คน on ตอนนี้ก็กี่คนวะ200คนอ่ะตอนนี้กี่โมง 8:30 อ่ะ200คนอ่ะผมว่าไวอยู่นะแบบเดียว